มาอีกหนึ่งงานหนึ่งคลิปนะวันนี้งานแอร์อีกแล้วครับท่าน มีปัญหานะครับคันนี้ โอ้ยไปทำมาเยอะนะกลางบิลให้ดูเลย ไปทำมาหมดไปหลายหมื่นแล้วสำหรับแอร์คันนี้นะครับไม่จบสักทีนะครับ เข้าหลายที่ว่างั้นนะตามคำพูดเขานะบิลเราก็เอามากางดูแล้วนะ คันนี้มีปัญหานะครับเรื่อง ระบายความร้อนไม่ดีนะ FC ไปเปลี่ยนฟรีปั๊มมาแล้วนะครับ ฟรีปั๊มตรงนี้ มีผลนะครับ สังเกตให้ดีนะมีผลแน่นอนแต่ไปเปลี่ยนมาแล้วตัดไปนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่ไปทำมาคือมอเตอร์ประตูลมด้านในบอกไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับแล้วก็วาล์ว evaporator ตัวตัดความเย็นไปทำมาแล้วหน้าคลัตช์แอร์ไปทำมาแล้วนะครับ ปัญหานี้นะฮะยังเป็นปัญหาอยู่คือแอร์ ฝั่งนี้ร้อนอีกฝั่งหนึ่งเย็นนะครับแล้วก็น้ำยาแอร์ ขาดนะครับแต่ว่าแอร์ฝั่งด้านซ้ายคนนั่งเย็นนะครับ เราใช้คอมพิวเตอร์เข้าตรวจสอบนะครับก็ เกี่ยวกับ ปัญหา คือ มอเตอร์นะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ มีปัญหานะครับก็จะเปลี่ยนหนึ่งเลย EVA เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าโชว์โค้ดนะครับแล้วก็สอง มอเตอร์ ปรับทิศทางลมนะสี่ตัวด้านบนเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คันนี้น่าจะระบายความร้อนไม่ดีนะเพราะว่าน้ำยาแอร์ขาด น่าจะมีผลที่ว่า ไปปล่อยน้ำยาแอร์ออกนะคือ ตัวนี้นะฮะ แผงคอยล์ร้อนด้านนอก ระบายความร้อนตัวนี้ เสีย ครับ ก็เดี๋ยว ปรึกษา FC ทีหนึ่งว่าจะเอายังไงนะสิ่งที่เราแนะนำให้เปลี่ยนคือมี1แผงคอยล์ร้อน2มอเตอร์ประตูลมนะครับ3 EVA นะ คันนี้จบแน่นอนนะครับกับปัญหานี้แอร์เย็น น้อยเย็นไม่เท่ากันนะแล้วก็ระบายความร้อนไม่ดีนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะฮะนั่นเป็นตัวเก่าของเขานะครับ ตำแหน่งของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละครับผม มอเตอร์ประตูลมทิศทางลมนะฮะ มีทั้งหมด4ตัวนะครับฝั่งนู้นอีก1ตัวนะครับ คันนี้กับงานแอร์นะมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ แอร์เหมือนกัน FC เราโทรมานะ สีเดียวกันด้วย ครับตอนนี้ จับโค้ดเหมือนกัน จับโค้ดเหมือนกัน
ไม่รู้ดูก่อน
เกี่ยวกับ evaporator นะคันนี้ที่ผมบอกที่เป็นปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูก่อน นะว่าคอมแอร์จะทำงานไหมคันนี้มีปัญหาเรื่องคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ เปลี่ยนคลัตช์คอมมาแล้วทำไมไม่ทำงาน ค่อยว่ากันอีกที ต้องเสียตังค์ครับ ถึงจะเย็น สำหรับคันนี้นะนี่ตัวเดิมเขา FC เอามาให้ดูเลย ตัวปัญหา เปลี่ยนแล้วไม่เย็นนะครับ เลยบอกว่ามาให้เราดูดีกว่า โอเคตามนั้นนะเราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบแบบเดิมอีกแล้วครับท่าน มันขึ้นโค้ดเดิมเรา ยังเปลี่ยนยัง เปลี่ยนยัง เสียบแล้ว เสียบแล้วนะ เดี๋ยวลอง เคลียร์โค้ดก่อน
ยามันพอ
เคลียร์ยังล้างยัง
ฮะ น้ำยาพอไหม
ล้างดูนะ เมื่อกี้ตัวนี้ สแกนดูซิมีไหม ปั๊บ รีด รีดขณะที่สแกนโอ้โหอุ้ยอุ้ยมอเตอร์เราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ลมมีค่อยมีแรงนะฮะเครื่องสแกนเข้าไปอยู่หาจุดบกพร่องของคันนี้นะครับ สรุปไม่มี <laughs> ไม่มีก็ออก ไปดูหน้างานอีกทีคันนี้ มี2คันเลยนะระบบแอร์ ฟรีปั๊มยังจิ๊บจิ๊บอยู่นะเปลี่ยนใหม่มานะครับ เปลี่ยนใหม่มา แต่ไม่เย็นเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผงนะครับแผงคอยล์ร้อนตัวใหม่นะครับ จิ๊บจิ๊บ ใส่ไปจบแน่นอนอาการคันนี้หน่อยลึกลับซับซ้อนนะครับเพราะว่า อีวาเสียเปลี่ยนอีวาแล้วไฟ กาวออกมาแช่ตรงนี้แล้วนะครับเปิดปุ๊บ รีเลย์ทำงานแล้วไฟออกแล้วแต่คอมไม่ทำงานนะ อันนี้ ต้องแกะชุดนี้ออกมาดูนะครับ นะ จบแน่นอนคันนี้ มาดูนะคันนี้ประกอบเข้าไปเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเหลือเติมน้ำยาแอร์ เติมน้ำยาแอร์เติมน้ำมันคอมนะครับ มันคอม เติมเข้าไปเลย ปุ๊บ ดูแรงดันนะครับ แต่คราวนี้เปลี่ยนมอเตอร์ประตูลมไปด้วยนะครับมันก็ต้อง ทำการ learning ใหม่นะ เดี๋ยวเติมยาแอร์ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ learning มอเตอร์ damper evaporator อ้าวกุญแจรถ ไปยัง ซุป สตาร์ทเครื่องก่อน เติมยาแอร์ก่อนนะเดี๋ยว ค่อย โปรแกรมหรือว่า learning มอเตอร์ทิศทางลมนะครับ ขอแม่ทำงานไหม ทำไมมหาชัยไม่ยอมเติม น้ำยาแอร์ High side สาย low สาย low คือฝั่งนี้ high side คือฝั่งนี้นะครับนี่สาย high นะครับ สาย low เวลาเติมส่วนมากก็จะเติมเข้าสาย low นะครับ ดูระดับ แรงดัน เกจวัดน้ำยานี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับเพราะว่าตัวเลขแทบมองไม่เห็นแล้ว ในไซส์สัก220กำลังดีนะครับ แต่ถ้าระบายดีก็ อยู่ที่อากาศอีกนะครับอากาศ รอบนอกในวันนี้ก็จะครึ้มๆนิดนึงนะครับ ก็สัก220กำลังดี นะถ้าบางที อากาศ ด้านนอก30กว่านะ ก็จะปาเข้าไปนู่นเลยนะ250ถึง300นะครับ แต่ถ้าเกิน350นี่400ในแอร์ไม่เย็นแล้วนะครับ ตอนนี้250นะ ทดสอบก่อน จะปิดประตูฝั่งนี้หน่อยครับ แอร์เย็นไหม ความเย็นมาแล้ว ว้า คันนี้นะฮะ ร้อนเย็น มาไม่เท่ากันนะครับ คือฝั่งนี้ ร้อน อีกฝั่งหนึ่งเย็นนะจับโค้ดก็เจอไอ้มอเตอร์เสียนะครับเปลี่ยนแล้วต้องทำการ learning ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเอา เครื่องมือนะหรือว่าเครื่องสแกนเรานะครับมาทำการ learning นะครับ เนาะ มาดูนะครับ สแกนโค้ดโค้ดตกค้าง4โค้ด เกี่ยวกับมอเตอร์แล้วก็ EVA นะ5โค้ดนะครับมอเตอร์ทั้งหมดกี่ตัว4ตัวที่เปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ต้อง learning นะครับ ต้องดับเครื่องก่อนนะครับ แนะนำดับเครื่อง แนะนำดับเครื่องไปที่ Special Function นะครับปึ๊บ ปิดแอร์ด้วยครับปิดแอร์ ปิดแอร์ก่อน เอา คืออะไรเนี่ยต้องจ่าย เงินนะครับผม ตายแล้วเขาไม่ทำงานงอก ออกก่อน ต้องต่ออายุ นี่แหละ ต้องต่ออายุ เรียบร้อยเครื่องใช้ไม่ได้แล้วครับ อ่าน3 ปีต่อทีนึงนะครับอันนี้ ยกเลิกไปก่อน ยกเลิกไปก่อน เคลียร์โค้ดถ้างั้น ปั๊บ มาอีกทีดิได้ไหมเนี่ย อันนี้มันออนไลน์นะเขาไม่ให้ แล้วนะครับ คือเครื่องนี้ต้อง อัปเดตนะครับ หรือว่าซื้อ พูดง่ายๆต้องเสียตังค์หนึ่งใช้ต่อได้นะครับเอาอีกแล้ว โอเค เรื่อง งั้นมาลองอีกวิธีหนึ่งให้เราปิด Wi-Fi ดูก่อนนะครับ ปิด Wi-Fi แล้วออกมา เมนูเดิมเรา ลองเข้าตัวนี้ดู อ่ะ คือ อันนี้ใช้ได้นะฮะแต่ว่าเขา ประมาณว่า ถ้าต้องการแบบ ออนไลน์นะ ก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องออนไลน์นะตอนนี้เราเปิด switch on ไว้นะครับ เขาบอกให้เราปิด switch off กดตกลงนะครับ กดตกลงนะครับเขาบอกให้เราเปิด switch on นะครับ ตกลงนะครับ ตอนนี้ กำลัง learning อยู่ นะเรียนรู้อุปกรณ์อยู่นะครับ นี่ คือถ้า ออนไลน์ระบบเขาจะไม่ตอบสนองนะเราเลยปิดเนี่ย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโปรแกรมปึ้ง switch off กดตกลง เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับจบแล้วนะ การ learning มอเตอร์ทิศทางลมนะตอนนี้เรามาลองดูนะว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ แต่ส่วนมาก ใช้ได้นะครับ คือ ถ้าเราไม่อัปเดต นะ เกี่ยวกับ ลายเส้น ถ้าเราไม่ซื้อ นะก็ เครื่องเรามันก็จะใช้ได้แค่นี้นะมีอะไรใหม่ๆมาก็จะ โปรแกรมอะไรไม่ได้เลยนะเราต้องซื้อนะ ซื้อก็ต้องคุยกับ เจ้าของเขานะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะ โอเค มาคุยเรื่องแอร์กันดีกว่า <laughs> เมื่อกี้มันเป็น เขาเรียก เครื่อง สแกนนะอันนี้มาดูแอร์เราเปิดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประกอบ ด้านล่างนะฮะ ตอนนี้แอร์ยังไม่ทำงานลมมาแล้วนะครับเปิด AC คอมแอร์ทำงานนะครับ เย็นนะครับ ถ้าอยากรู้มอเตอร์ใช้ได้ไม่ได้มันก็จะมีเมนูให้เราปรับนะครับเราก็ปรับไปเลยนะมันจะมี ปรับลงเท้านะครับปรับ ขึ้นด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย มอเตอร์เราต้องทำงานตามที่เราปรับนะครับแต่คันนี้จบแล้วนะครับ ทดสอบแล้ว เดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยอีกนิดนึงแล้วก็วิ่งทดสอบนะครับกับคันนี้ การทำงานทุกอย่างก็มีอุปสรรคติดขัดขวางกั้นไปหมดแต่วิธีแก้ไขมันก็มีอยู่นะครับ สำหรับเครื่องสแกนที่ว่า ตอนที่เรา เปิด Wi-Fi เขาจะ เหมือนมันลิงก์สัญญาณอยู่นะ แต่ทีเนี้ยพอเราปิดปุ๊บเราใช้โหมด เครื่องกับตัวรถเลยก็ ใช้ได้เลยนะฮะจบเลยครับ ปิด Wi-Fi แล้วก็ ทำการโปรแกรมนะแต่ว่าเครื่องเราจะไม่อัปเดตนะครับเวลาสมมติเราจะอัปเดต ข้อมูลต่างๆก็จะไม่ได้นะฮะ ทางที่ดีก็ต้อง ซื้อนะ <laughs> ซื้อหรือจ่ายเงินนะครับ เพื่อให้งานมันเสร็จนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้กับการซ่อมแอร์ใน Ford Ranger นะครับคันนี้ไปโดนมาหลายจุดนะยังไม่จบนะครับมาหาเราจบแน่นอน 1,000,000% นะครับ คลิปนี้แค่นี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ